สวีดัสสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆครับในช่องสังโฆ Channel x2 ครับทุนยี่สิบสี่บาทครับขออนุญาตเริ่มต้น bet หนึ่งเลยแล้วกันนะครับเปิดประเดิมนะครับผม รอบฝั่งเลยครับไม่ต้องพูดถึงนะครับรอบที่ห้าครับผมโอ้โหทุน สายทุนน้อยครับทุนหลักสิบหลักร้อยแตกพันหยุดก็เพียงพอครับ ก็ลุ้นกันครับให้ถึงหนึ่งร้อยถึงสองร้อยจะได้ขยับ bet นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับดูกันหน่อยดิว่าจะเข้าจะมาหรือไม่นะครับ ลุ้นกันยาวๆไปครับผม เลื่อนซ้ายมาครับสิบมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเจติดต่อไหมครับอย่างนี้ โอเคสวยงาม Y เชื่อม Y ติด K หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครับผม เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ ครับหนึ่งหนึ่งสี่อื้อหือ ได้เรื่องครับ เจ็ดสิบห้าจุดสองศูนย์ ครับไปกันต่อครับผม มาดูกันยาวๆครับ จะแตกเอ้า scatter ครับเข้า bet หนึ่ง สวยงามครับ Y ติดอย่างนี้ ยังไง ไหลมาอีกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเข้าฟรีมันต้องแต่งอย่างนี้ครับผม ถือว่าได้เรื่องใช้ได้เลยทีเดียวครับมา จัดไปครับสิบหมุนบึ้มบึ้มบัมบัมครับ ไหลต่อมาดิจะเข้าจะมาหรือไม่นะครับรอติดตามรับชมได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนะครับนะวันพรุ่งนี้นะครับผมบอกเลยวันพรุ่งนี้นะครับผมจะประกาศกิจกรรมแจกทุนนะครับเพราะงั้นติดตามให้ดีว่าจะประกาศที่ช่องไหนนะครับ แล้วก็เข้าร่วมอะไรยังไงก็ฝากติดตามทั้งสามช่องนะครับสังโฆ Channel x2 คือช่องนี้แล้วก็สังโฆ Channel เอ็กซ์ วัน แล้วก็นโมเก้าสิบเก้า วี ทู นะครับอีกช่องทางหนึ่งก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมไว้เลยนะครับนะ แจกแน่แจกนอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไปดูได้หลักฐานการแจกต่างๆนะครับเคยแจกมาแล้วนะ เราไปดูในกลุ่มนะครับผมโอเคลุยกันต่อครับ จะเข้าจะมาหรือเปล่า หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ครับ ลุยกัน กดไปไหลไปครับเบ็ดหนึ่งครับ จะมาหรือเปล่า เลื่อนสายครับโอ้โหน่าจะมา ไหลมาครับผม ยังไงต่อครับเจสวยดีมาอย่างนี้ อืมหืมบึ้มบัมซัมเบ้ครับไหลต่อมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแจม โอเค ยังไง ไหลต่อมาครับ ยังไงต่อ อือหือ ยังไงครับ สวยงามครับไหลมาอีก ไหลต่อมาครับผมเคช่องสอง สวยแจ่มครับสิบเลื่อนซ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคไหลมาครับ ทุนหลักสิบหลักร้อยนะจะปั้น หนึ่งพัน หรือเปล่าก็ลุ้นกันหน่อยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะขอแบบทุนบึ้มๆมานะครับนะก็เดี๋ยวจัดให้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้ามีคอนเทนต์เกมใหม่แน่นอนครับสัญญาบอกเลย ก็ลงอีกช่องหนึ่งช่องคุณชนะ เอ็กซ์ วัน นะครับ ขอคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดโปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับดูประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะครับมาดีมาไม่ดีเปิดสังโฆดูได้ครับผม อันไหนน่าสนใจไหนมาดีผมแบบ เปิดให้ดูกันเลยนะ โอเคครับผมหนึ่งหกสองครับลุ้นกันเดี๋ยวต่อยาวๆครับ เขียวเหนียวซับไม่เข้าครับไม่เป็นไรสิบหมุนมา จะมาหรือไม่ครับลุ้นกันหน่อย สวยครับขอเขียว เขียวน่าจะมา โอเคเลื่อนซ้ายต่อครับมา ยังนิ่งอยู่ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายครับแตกพันก็จบก็เพียงพอครับ เคช่องสามไม่เอามีลุ้น A ช่องแรกครับ <coughs> ยังไม่มาครับผม สวยงามไปดีเจมาต่อไหลมาครับ โอ้โหเกินไป สี่หมุนมาครับผม สวย สิบช่องแรกมา โอเคขอเขียวมาครับ อืมเขียวไม่เข้าครับผมไม่เป็นไร สามหมุนสุดท้ายครับส่งกันซะหน่อย อือหือเกิน เอา scatter ครับฟรีในฟรีอย่างนี้ต้องเข้าต้องมาแล้วครับ bet หนึ่งครับ ยังไงครับโอ้โหสวยดิ มาต่อครับขอพี่น้ำเงินหน่อย พี่น้ำเงินหน่อยไหมครับโอ้โห จบแล้ว ก็ถือว่าดีครับขึ้นสองร้อยจะได้ขึ้น bet สองเนาะ โอเคสวยงามครับได้มาสี่สิบบาท ก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคขึ้นต่อเลย bet สองครับมา สวยครับ ยังไง ไหลมาครับผม สวยแจ่มไหม แดงเข้า มาดิ ยาวไปไหลมาครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิ่งจัด โอเค สวยงามครับมาต่อ โอ้โหยังนิ่งอยู่เลยเขียวช่องสามครับติดไหมเจเข้าโอ้โหไม่มาครับ น่าเสียดายจริงๆมันจะขึ้นสามร้อยผมไหมเนี่ย ค่อนข้างเล่นยาก เคติดโอ้โหไม่เข้าครับ <coughs> สวย ขอพี่เขียวเอา เขียวเหนียวซับสวยงามดีครับอย่างนี้ไปกันต่อเจมา แจมครับผมเลื่อนซ้ายต่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เน้นๆครับเอาขึ้นสามร้อยหน่อยไหม ก่อนเข้าฟรีครับ จัดต่อไม่รอเลยครับ นึกว่าจะเข้า โอ้โห หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ครับ มา คุยกันต่อยาวๆไหลมาครับ วายติด เค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสวยๆครับบึมบึมบัมบัมสัมเบอือหือลุยกันต่อครับผม โอ้โห ขึ้นสามร้อยสักทีครับกว่าจะมา โอ้โหเกิน อ่ะ bet สาม เกี่ยวมา มีลุ้นไหม อือหือสวยครับเขียวเหนียวซับ เอาวายติดอย่างนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับสวยงามครับทั้งแถบทั้งกระดานไปครับสามร้อยเจติดครับสวยงามครับวายเชื่อมสี่ร้อยก็แจ่มนี้ โอ้โหมาดีครับ bet สามมา ขึ้นสี่ร้อยแล้วเหมือนเดิมครับอย่าไปเล่นโลภมากครับขึ้นค่อยๆไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับสี่ร้อยก็ bet สี่นะ กดไปไหลไปครับผม จะเข้าจะมาหรือไม่สวยครับ ขอพี่อือไหลต่อมา อือยังนิ่ง เจมาครับ ไม่เข้า เอา scatter มาโคตรแจ่มครับอย่างนี้ จัดไปเลยครับผมสิบสองหมุนครับ ดูกันยาวๆครับพี่น้อง <coughs> จะเข้าจะมาไหมขอเจมาครับ <coughs> สวยงามครับวายติดอย่างนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เคช่องสามมา สวย มาอีกหน่อยครับ เน้นๆเอาดีดขึ้นห้าร้อยครับสวยงามครับผมโอ้โห ก่อนนี้ย้ำอีกทีนึงนะคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดโปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับดูประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะครับมาดีมาไม่ดีก็ดูสังโฆก่อนได้นะครับส่วนใครที่อยากตามไปก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยครับโอ้แต่ตอนนี้เดือดจัดประหลัดบอกครับฟรีในฟรีเข้าหรือเปล่าครับ ผมว่าต้องเข้าต้องมาเลยนะครับรูปแบบทรงอย่างนี้ครับ ทรงยังแบดไหม โอ้โหนิ่งเกิน แต่บอกเลยว่า bet สี่นะครับใครติดตามผมมานานนะจะรู้ว่า bet สี่เคยแตกพันมาแบบ โอ้โหหลายคลิปเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะครับถ้ามันมาดีๆนะ <coughs> ลุยกันต่อครับ อื้อหือยังนิ่งอยู่เลย โอ้โหนิ่งจัด โอ้โหนิ่งเกิน โอ้โหไม่เข้าครับไม่เป็นไร <laughs> ก็ถือว่า bet สี่แตกร้อยก็ได้เรื่องอยู่ อนุญาตขึ้น bet ครับ bet ห้ามาดูกันต่อ <coughs> เขียวช่องแรก <coughs> ยังไม่มา โอเคมีลุ้นไหมครับ สวยงามครับเจมาหน่อยครับผม ไหลเข้าต่อครับโอ้โหเคแบบบึ้มบัมซัมเบ้ครับเขียวเลื่อนซ้ายมา อือหือเอมาครับ อู้หูแดงเข้าครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นไงล่ะจานผมบอกแล้วว่ามาดีครับทุนยี่สิบสี่จบ สองพันสี่ร้อย ครับกำไรเหนาะๆนะครับขึ้นมาได้กี่เท่าอ่ะหนึ่งร้อยเท่านะครับโอ้โหทุนยี่สิบสี่จบ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทครับใครชอบฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะโอ้รอบนี้ก็มาจนได้ครับผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย